สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมนะก็มีหนึ่งเรื่องสำคัญ มาอัปเดตกันนะครับผมนะ ในส่วนของวันที่ ห้า วันนี้นะครับผมทางด้านของนายกเนี่ยเร่งถกเงินดิจิตอลวอลเล็ต จุลพันธ์นะครับจ่อถามต้องรอปปช.หรือไม่นะครับอ่าเรามาดูกันครับ นายกครับเตรียมหารือรัฐมนตรีช่วยคลังจุลพันธ์วันที่ ห้า วันนี้นะครับเรื่องดิจิตอลวอลเล็ต ระบุนะครับจะถามว่าจำเป็นนะครับต้องรอคำชี้แนะจากปปช.หรือไม่ย้ำ จะพยายามทำให้ดีที่สุดและทำให้เร็วที่สุดครับเมื่อวานนี้ครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ถึงกรณีซุปเปอร์โพลสำรวจพบประชาชนรอคอยโครงการดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทอยู่ และมั่นใจว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้วันนี้วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ครับ ตนเนี่ยจะหารือกับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังแต่อย่างที่ตนเคยบอกไว้ว่าอยากเร่งรัดอยากจะรีบๆทำนะครับเมื่อถามต่อว่าที่ช้าเนี่ยต้องรอคำชี้แนะจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติวงเล็บปปช.หรือไม่ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าก็คงต้องรอและจะต้องไปถามว่าจำเป็นต้องรอหรือไม่รวมถึงไปดูอีกทีว่าจะต้องทำอย่างไรซึ่งต้องทำให้ถูกต้องด้วย อย่างที่ตนเรียนมาตลอดว่ารัฐบาลเปิดกว้างให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นครับเรามีการปรับเงื่อนไขต่างๆนะครับทราบว่าพี่น้องคอยอยู่ในตอนลงพื้นที่นะครับก็ได้ยินได้ฟังอยู่และรัฐบาลก็มีความเชื่อว่า โครงการดิจิตอลวอลเล็ตเป็นเครื่องมืออันใหญ่ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจครับ เมื่อถามว่าจะฝากอะไรไปถึงประชาชนที่รอคอยโครงการนี้อยู่ รัฐมนตรีกล่าวว่าก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดและทำให้เร็วที่สุดครับอ่านี่ก็เป็น ประมวลโดยรวมนะครับเกี่ยวกับโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะนะครับก็อัปเดตน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวอย่างไรวันนี้ครับตามต่อกันนิดนึงสำหรับความคืบหน้าโครงการที่หลายท่านให้ความสนใจนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะต้องรอดูเป็นระยะระยะ ว่าแนวโน้มเป็นแบบไหนอย่างไรซึ่งก็แน่นอนครับว่าเดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมในเรื่องของโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนี้เดี๋ยวนำมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับผมนะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ